1,000
1,000เท่าไหร่ลูก
1,199
1,199โอเค
1,200ครับ
ขอบคุณจ้า ขอบคุณนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า ได้แล้วได้แล้ว ฉลกแม่ ฉลกแม่เปิด นี่เอามาอันนี้เจาะ ค่อยๆ เสียบมันปลายนี่ก่อนเนี่ย ค่อยๆมือเจ้าของละย่ายไง แล้วก็ ยวง ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวจะไล่มือเจ้าของ โอเคง้างได้แล้วง้างเลยย่ายง้างเลย ง้างก็รุดแล้วล่ะ
โอ้
ไอ้ซุ่ม
ลายอมอ่อย
ไล่ๆเนี่ยแม่ไม่ต้องอันนั้นหรอก
อืม
นี่ซุ่มแรงๆนี่เจ้าอยากได้อ่ะ
ลายอมอ่อย
นี่ซุ่มแรงๆนี่ซุ่มผีพื้นๆน่ะ
อืม
เพี่ยเจ้าจะเอาลายปันได เอาอันนี้เบิ้ง
อืม
เวลาว่าให้เอาสีจับๆมันจะมาเป็นแซดทั้งสี่เลยยาย นั่นแหละแม่ก็เอาสีแดงสีสดนั่นแหละที่แม่ว่าแม่อยากได้เนี่ย มันก็ไม่ได้แดงได้หรอมันเป็นคล้ายๆไอ้นี่เห็นไหมงามไหมล่ะ
บ่แดงมันสีน้ำตาล นี่ม่วง
มันเป็นผ่าคนละอย่างน่ะแม่เห็นไหม
เออ มันเป็นผ้าเออ
ผ่าคนละอย่างไอ้รูปทรงมันจะเป็นคล้ายๆลูกคลื่นนะยายเห็นไหมมันบ่คือกันเด้สไตล์ไม่คือกัน
อืม อืม อืมดี
เห็นไหมสไตล์ไม่คือกันนี่มันจะยาวกว่า
งามอยู่
นี่แหละแต่อย่างเงี้ยอะไรเข่าแล้วมันใส่สบาย
อืม
มันไม่รัดไม่อันนี้สีน้ำเงินนี่เอา เนี่ยสวยสวยเด้สีเนี่ย เนี่ยแม่ก็นั่นว่าเดี๋ยวหลายๆแม่ใส่ไม่คือหรอกหลายๆอะน่ะหลายๆเดี๋ยวหนูเอาไปใช้เพราะหนูไม่มีกางเกงใส่
อืม อืม อืม
เพื่อละจะเอาหลายปันไดปะเนี่ยส่งอ่ะ ไม่ได้ถ้าบ่สั่งบ่มีผู้ใดได้ใส่ดอก แม่ลองสิ มันเป็นผ้านี่ นั่นล่ะ สีใสสุดสวย มันมีสีดำไหมล่ะมีไหมสีดำไม่มีครับ
มีบ่บ่มี
มีแต่สีไอ้พวกนี้แหละมีแต่สีน้ำเงิน เนี่ยกางเกง ตัวละ80กว่าบาทเนาะ
อืม
มันหา ทำไอ้นี่ในห้างมันน่ะมันตกตัวละไอ้690พุ่น
อืม
นี่เราซื้อจังเสียมันได้ดีมันตกตัวละ80บาทนึง ตั้ง12ตัว ผ้าพื้น6ตัวผ้าลาย6ตัวไหมยาย
อืม
ละผ้าพื้นแม่ก็ไว้ใส่แต่ผ้าลายแล้วหนูจะเอาไปไว้ใส่
เอาไป อืมเอาไว้โลด
หนูไม่มีกางเกงใส่
หัวมันสิใหญ่กว่าเก่าอยู่
เออน่าใส่ดียายใส่ดีใส่ได้ดีนะกางเกงพวกเนี้ย
ยืดไหมอืม อืม
เออบ่ได้หาซื้อกันง่ายๆได้โทรบ่ทันกับบ่ได้กับเขา เบิดล็อตมัน นี่ละได้ละบัดเนี้ย ส่งใส่อ่ะ ส่งใส่เงาตามต้องการเลยล่ะค่าพี่พุ่นแหล้วถ้ายายใส่
อืม อืม ข้าวฮอดตรงคุมพุ่น
เอ้ยพุ่นแล้ว
อืม
นี่ล่ะ ถึงเสียคุ้ม
อืม
คุ้มแล้วก็ใส่สำบายมีเปลี่ยนตลอด บ่ซ้ำ
อืม
แล้วยายไปเอาส่งงามๆแต่ใดมาใส่กระดอกกระเลียแท้สิว่านะนี่แหละ ตัวละ80บาทเจ้าจัดไปติ
นี่คือคักของ
เออ ไม่ต้องรีดละผ่ามันคนละสไตล์
ผ่านบ่ได้รีดดอก
เออผ่าคนละสไตล์ผ่านี่มันจะเป็นลูกคลื่นเห็นไหมมันดีมันจะเฮ็ดให้พริ้วนะ
ผ่านบ่ได้รีด อืม
อันนี้ก็จะเป็นลายอันนั้นลายไอ้ขวางลงไปอะนะ
อืม
นี่แหละ ยายบ่นไม่มีกางเกงยาวๆใส่เห็นว่าจัดไปเห็นด้วย ดีใจไหมยาย
ดีใจ
นี่แหละ
อืม
อภิมหาบุตรจัดไป